ไหนน้องก็อธิบายรูปที่หนูวาดหน่อยลูก มีอะไรบ้างครับ ไอ้กลมๆข้างบนนั่นคืออะไรอะลูก
พระอาทิตย์
ไหนชี้สิพระอาทิตย์อยู่ตรงไหน อ๋อ แล้วมีอะไรอีกคะ สามเหลี่ยมสูงๆนั่นคืออะไรลูก
บ้านโนเทล
อ๋อ hotel แล้วอะไรอยู่ข้างบนนะคะ
สาย
อยู่บนบ้านนะคะ
คน
คนอ๋อใครอะลูกเป็นใครอะ
หนู
หนูเหรอ
ไม่เล่นทรายแล้วป๊าป๊าก็ไปขี่เรือดี
อ๋อป๊าป๊าขี่เรือแม่เล่นทราย แล้วอะไรที่มันสูงๆตรงนั้นนะคะ
ไหน
ที่อยู่บนทรายสูงๆนั่นน่ะ
Mountain.
โอ้ mountain แล้วอะไรที่มันฟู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 อะ
นั่นมัน volcano.
ฮะ
Volcano
volcano
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
ไปก็มัน
โอ้โห ฟูเลย
มา
เหรอคะ
ใช่
แล้วข้างล่างนี้ที่ใกล้ๆเรือป๊าป๊านี่คืออะไรเนี่ย
ปลา
อ๋อมีปลา
ปลาบ่า
ปลามีกี่ตัวครับ
หนึ่งตัวแล้วก็สองตัว
สองตัว
นี่เป็น dolphin ประจำ
อ๋อ นี่ dolphin กำลังจะจำตัวไหน dolphin ตัวไหน อ๋อ โอเค โอเค แล้วตัวเล็กๆนั่นปลาอะไรอะลูก
ปลากระเบน
ปลากระเบน อ๋อ
ใช่ปลากระบูน
อ๋อ ไม่ใช่ปลากระบูน โอเคผลงานสวยงามมากครับ
ปลากระเบน
ไหนหันมาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ